สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็อยู่กับ <coughs> tianhom Lovely Squishy Top นะคะ ก็วันนี้ไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนสองวันนะ ก็วันนี้มารีวิวสไลม์ที่เราทำเสร็จเมื่อวานนี้กันนะคะ ก็ที่จริงอ่ะ มันมีเต็มเต็มนี้เลยแต่ว่าแบบมันชอบเอาออกมาเล่นข้างนอกแล้วก็เลยลดปริมาณนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็จะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสูตรแป้งโยคีค่ะ อันนี้นะคะเราเอาสูตรมาจากพี่ยะนะคะ สูตรนี้โอ้โหแบบว่า จิ้มฟินสุดๆเลยค่ะ เล่นสนุกมาก แล้วก็อันเนี้ยเป็นสไลม์อันแรกในชีวิตที่เราทำเยอะที่สุด ครั้งแรกในชีวิตนะคะ จิ้มฟินมากๆโอ้โห จิ้มฟินสุดๆค่ะ ก็ใครอยากให้เราขายนะคะ ก็สามารถเอ่อคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ หรือว่าใครอยากให้เราขายนะคะ ก็แบบ เอ่อสามารถแบบว่า เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ละกันข้างล่างเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขายนะคะ กระปุกก็จะประมาณเท่านี้นะคะ ก็กระปุกละยี่สิบบาทนะคะ ก็ข้างในจะมีเยอะอยู่ ตามที่ได้ก็จะประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็จะทำแบบหลายๆสีนะคะ ก็จะเขียนไว้บนฝากล่องนี้นะคะ ว่าสีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็ได้ประมาณสไลม์เท่านี้ ก็ไม่เยอะ น้อยๆอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นกระปุกใหญ่นะคะ ก็จะราคาสี่สิบบาท ถ้าเป็นอันใหญ่ก็จะราคาสี่สิบบาท แต่ว่าอันนี้เราแบบว่าไม่ได้ทำเสร็จแล้วแบบใส่กระปุกนะ คือเราเราจะทำให้ใหม่เลยนะคะ เนาะค่ะก็ถ้าเป็นกระปุกใหญ่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะมีกระปุกใหญ่หรือเปล่านะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าใครอยากให้เราขายสไลม์สามารถเอ่อเขียนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะคะ หรือว่าจะเขียนมาในไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งเอ่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ด้านล่างนี้เลย ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ